เอาโอ้ย รถดำสวยๆจารัตตัวนี้ เอฟ ซี ตัว เอกอีสาน สวัสดี ตอนเที่ยงครับวันนี้พามา ดูน้องใหม่เสียออสหน่อย โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตึกอะไร
ฮะ
ไปตึกอะไร
โน
รถไม่อย่างนี้นะ
อะไร
นอ
มาได้ยังไงนี่
ฮะ
ง่ายนี่
โลกมันกลมแท้มาได้ยังไงนี่สบายดีไหมสวัสดีปีใหม่
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
โอ้ย
คือเสียออส
ทำไงทำไมมาอย่างไงได้มาทำงานอยู่สตึก
โอ้มางั้นงั้นแหละ
งั้นบอก
ก็เลยกุลได้เสียที่มีแต่ไทยขึ้นบ้านใจการอะไรกันแน่นอน
ผมมาแล้วอย่าไปท้ายแต่ท้ายก็มันอยู่แถวนี้แหละอยู่
เชื่อบอกจบบอกเลยบอก
<laughs> โอ้
มันลาปันรถเสียกูกี่เด้รถเสียกู
วัวนี่รอแต่ อ๋อเฟรมรอแล้วเนาะ
ไปซูมนะ
เอาแต่สู้ได้อยู่
อืม พละพละ
ไม่ยาก ไม่ยาก
ไม่ยากหรอก
ไม่ยากกริ่งเดียวนั่นแหละมัน
เอ้าสวัสดีซิโก้
เสียบัตรเปิดนี่คือตัวอัดตุ
สวัสดีครับ มาสมัครขับรถนี่
ฮะ
โยมจีนมาแต่ไซแต่บ้าน
มาสมัครขับรถ
ได้ข่าวว่าออกรถใหม่เหรอ
ไม่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูหน่อย
รถ รถเขาครับ
ฮะ
รถเขา
รถใคร
เงินเงินล่ะ
รถเขา
อ
ผมคนขับเฉยๆแล้ว
ี
เงินใบเงินบุ้ม
รถเขา
เกียเกียร์โนตรา
ฮะ
พี่โนตรา
โนโซ่โอ้ยเดี๋ยว
น้องเชือก
อ๋อเอาโซ่มาด้วย
น้องเชือกบ่
ฮะ
ฮะ
แถมบ่นี่
มีที่ไหน
ไหนว่า สมิธโมจะเอาโซ่เก่าก็เลยขนมาให้
ที่บ้านน้องเชือก
ฮะ
บ้านน้องเชือก
บ้านอะไรหรอกไม่รู้เหมือนกันนี่
แต่ลุงเกิดครอบครัวเลย
เสียเอกจะรีบไปไหนอ่ะถอยรถก่อนมา
นู่นเพลงเตี้ย
ไอ้ทอย
กินเบียร์ก่อน
เอาเจ็ดสิ้นกันบ้านจู
นี่มานั่งอยู่ศาสตร์นี่
มันไม่เพลงอยู่
อืม ฝนไหม
ใครใครได้เงินคนนั้น
อันนี้เทวดารดน้ำมนต์ให้
นั่นมันโอ้ยได้ราวลือ แต่ราวลือแกประมาณปืนเลยแต่เรื่องมันไม่นานนู่นมาด่าสปอนไลน์เกิดเนี่ยมันล้อ
เออ
เลยแต่ เอาไป
เนี่ยคันนี้ที่ผมไปรีวิวเมื่อกี้เนี่ย
รอดดาวดาวเลนแกงดอก้ใบหมื่น
โอ วันนั้นไปไม่มีราวนี่ดิ
ไม่เขาถอดไว้ดิ
โอ้ยเนี่ยกันสายไฟอย่างดีเลยเนี่ย
วันที่ผมไปดูนั่นมันยังมีอยู่
นี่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  ย้ายสบายเลยเนาะ ซิโก้ เนี่ย
แต่ก่อนนั้นผมทำงี้แหละ
อืม เดี๋ยวไปสวัสดียายก่อน เออ ซูเปอร์ Xm ครับคันนี้ เฟรมสวยมาก เฟรมเดิมครับ เดี๋ยวผมเอารถเข้าก่อน โอ้ สวยงาม โอ้ ดีแน่นครับ ฟันใหญ่ครับ ต้องเลาะฟันออกไอใส่ของตัวเล็กครับ อันนี้เป็นฟันรุ่นเก่ามันจะเป็นเหงือกใหญ่หน่อย อ๋อเสียโก้ลองแล้ว หมดอะไรวะเนี่ย เป็นยังไง เหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ฮะ
ไม่เหมือน
เป็นยังไง
มันเหมือนกันแหละ
control หน่อย
นะ
ซ้ายขวาไหม
เนี่ยมันยังทำงาน
ฮะ
มันยังทำงาน
อ๋อเซนเซอร์
มันไม่ตัด
เซนเซอร์ตัวนี้
เออมันไม่ตัด
ตัว safety เดี๋ยวเอารถเข้าก่อน
อย่างดีเราไม่รู้เรื่องอะไรกันเลย
กินดู
ฟิลิปปินส์
เออ เออ
ฟิลิปปินส์
ใช่ไหม
เออฟิลิปปินส์
เออถึงก็ล้างเลยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแค่ออก เดี๋ยวดูก่อนจะมี ถ้าถูกเลขวันที่หนึ่งก็ เดี๋ยวได้โซ่ใหม่มาลง
เดี๋ยวเต้น โก้สองเส้นนี้ห้าหมื่นห้าเอาอ่ะ
ไหน
เนี่ยสองเส้นเอาแต่โซ่ได้ห้าหมื่นห้า
อืมไม่เอาหรอก
ดูก่อนดูงบก่อน
แต่คันนี้สีเดิมเลยเนาะ
เดิมเป็นบางที่
เฟรมอะ
เดิม
ไม่เฟรมอะนะ
เฟรมอะเฟรมเดิมอยู่
อืม
มัน
เขาเก็บท้ายมา
มันหลอกตรงนี้นิดนึง
ท้ายมันธรรมดา
รุ่นฮิตติดตลาด ซีออสเขาเล่นแต่รุ่นนี้เลยครับ
ใครซื้อไหม
หืม
อืม
ซื้อเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ซื้อสองล้านเลยเนาะ
โอ้สองล้านไม่พอซื้อหรอก <laughs> แพง
สองล้าน
อันนี้ Xm Xm เทไหม ดูหน่อย โอ้ Xm นี่ สับ control ครับ สวยอันนี้หมื่นกว่าชั่วโมงบ่
หนึ่งชั่วโมง
ฮะ
นิดนิด
หมื่นนิดนิด
กดเท่าไหร่ฮะ กดยังไง ลุงลืมว่ะ
หืม
กดยังไง
กดอะไร
ผมถึงจะเห็นอ่ะ
โมงนะ
ไอเออ
ไม่บอกหรอก
ขอให้ผมผมรู้
นี่ ดูเฟรม สีเดิมเลย เนี่ย ของแท้ครับ อืม สีติดรถมาดูดู เอวสดมากคันนี้ โอ้แห้งเลยเว้ย
แรงมีไหมสมิตโม่ล่ะ
ฮะ
สมิตโม่แรงมีไหม
วู สุดยอดเลย
แรงจนสายแตก
อืม <laughs>
แรงหรือสายเบรก
โอ้ขนาดโหมด A นั่นน่ะ อันนี้สติ๊กเกอร์เดิม มาดูปั๊มครับ มีซึมนิดหน่อยครับตรงนี้ ไม่มีปัญหาขนาดนี้ครับ กองนี่เปลี่ยนมาใหม่แล้วนี่ ใสๆอยู่ สดดีมากเลยรถคันนี้สวย โซ่อ่อน เปลี่ยนใหม่ครับ นี่ตูดเก็บสีมาอย่างดีครับ แต่เขาเขาเก็บมาได้ คือเขาไม่เก็บทั้งคันนะเขาเก็บเฉพาะบางจุดนะครับ เนี่ยถ้าเก็บทั้งคันมันจะไม่ใช่สีเดิม เสียออสคันนี้ขายเท่าไหร่เสียออส คันนี้ขายเท่าไหร่
ยังไม่รู้เลยรถยังไม่ใจใจเลย
บอ
แปดห้า
ฮะ
แปดลง
แปดห้าสิบแปดห้าต่อรองเนาะ
สิบแปดลง
แปดลง
สิบแปดลงเนาะ
อืม
ไม่ถึงสิบแปดห้าป่ะ
ถึงไหนมันจะถึงอ่ะต้องเพราะว่าจะเปลี่ยนโซ่นี่แหละ
เนาะ
แปดห้าต่อรองเนาะ
เดี๋ยวดูก่อนให้มัน
สวย ดูดีมีเสน่ห์ครับ แถวนี้เขาเล่นแต่โกเบป่ะ
ครับมีตะปูดี
เอาระยะ ผมว่า work สุดแล้วรุ่นนี้น่ะ ไอไอรุ่นสิบเอ็ดมันนอนช่วงล่างยาวขนาดนี้ไหม
กันเลย
ฮะ
ขนาดนี้แหละ
เท่ากันเลย
เท่ากันป่ะ แอล ซี เหมือนกันเนาะ เสียออดก็ ซื้อมาใช้ด้วย ถูกใจก็ไป
ไปเลยขายเลย
อืม ครับ
เดี๋ยวว่ากัน
ไม่คิดจะซื้อป้ายแดงบ้างบ่
ไม่ซื้อหรอก
ไม่ซื้อบ่
เงินในกระเป๋ามันจะหด
<laughs> แค่นี้ก็ทำงานก็ไม่หนีกันเนาะ
ถ้าซื้อรถป้ายแดงมากินหายไรหดเลย
<laughs>
สี่ล้านอย่างมากขายได้สองล้านนิดๆ
เนาะ ขาดไปเยอะเลย
โอ้ยบอดเนื้อรถรถมาเลยปิ้งหมูนะ
นี่ครับมันก็ได้สูตรมานี่แหละ
โอ้ยว่าแต่มันต้นไหว
นี่นี่
เราบอกทิศไม่โคจำปี
ฮะ
ตัว
มีระบอดจอดเทเลสมุด
เดี๋ยวจะพาไปดูรถเซโก้ รถ รถคนมีเงิน
ฟาร์ม
เขาไม่ทำงานหรอก รถเขาจอด ล้างจอด
ล้างโจทย์
<laughs> อันนี้ลูกชายวะสิออด
ร้าน
ไม่หลาน
อ๋อหลาน
ลูกชายผมเรียนอยู่บน
เรียนอยู่บนแล้ว
ก็จะเป็นครู
โอ้ย อะไรเนี่ย จะลูกจะช่วยไหมนี่
ตอนนั้นเพลงติดมุยร้อย
นู่น
อ๋อ
มีระบาเลยจอด
เสียเป็นไงซูมิโตโม่พริ้วไหม
โอ้สุดยอดเลย
โอ้ยติดใจมากเลยใช่ไหม
แรงจะสายแตกระเบิดเลย
คอนโทรลนิ่ม <laughs>
สิบห้าไปส่งบ้านเลย
โอ้ ตายเลย สิบห้าไปส่งบ้าน
เดี๋ยวจะขายแล้วสิบแปดเนาะ
เอาเดี๋ยวขายราคาทุนเนาะ
สิบเจ็ดห้าว่ะ
อืม
เจ็ดห้าราคาดู
เดี๋ยวต้องไปเก็บก่อน เก็บสลักเก็บอะไรให้มันสวยก่อน
เคยมันมูลละมันนั่ง
กรอบไปต้องเธอการกระเดากระได
ปั๊มยังไม่เคยเตะเลยเนาะ
ก็ไม่รู้แหละ
แต่ไงเราเจียงโมโมมูลานี่มันแต่ปะเนาะ แต่เคยมีเธอแต่เวียเซฟระบบไฟ หน้าจอ อ่าเร่งเรื่อง หรือพึกพึกพึกหน่อยเธอ
ฮะ
วีเซฟนะ
เอารอบเต็มของเขา
อ่า
อืมเอารอบเตียง
แล้วมันค่อยตัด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 มาวิโจระบบเดียวมับ
นั่นแหละ
อืม
ที่จะใจยังแต่ยังเธออยู่นะที่จะใจยังไปเลยมัน
อีสาน
โอ้แต่คูดบตะวันจอเสียอด
ธรรมดา
ตราเย่
ไอ้เต้เนี่ยดะโมเนาะ
ต้องเปลี่ยนโซ่ไหม
เออมินในบอร์นี่
คิดน่าจะเปลี่ยนนะ
ต้องเปลี่ยนแหละเนาะ
มินอ่ะ
เปลี่ยน
เนี่ยนะเนี่ยมิน
ให้มันดูสมกับรถหน่อยเนาะ อืม
เลยก็จะสั่งมาเลยแหละ
อืม เอาสีอะไร
ฮะ
สีดำ
โอ้ประทาพลาซูทำไมก็
สีดำ
เนาะ
ตั้งสิบแปด
เกาหลีเกรด
บาทรถเวีย
เกาหลีเกรดน้ำหนึ่งเว้ยน้ำสอง
มันมีแบกมันมีอะไร
น้ำสอง
น้ำหนึ่งมันจะตกอยู่ห้าหมื่นเก้า
อืม
น้ำสองก็อยู่ประมาณห้าหมื่นสอง
มากู
มา
โตสเกโต ฮะ ช็อต
ครับผม ขายบ่ ประหมื่น
สิบหกห้าขึ้นรถเลย
จะเอาไปทำไม
ไปส่งผมที่บ้านเลย เช็ค ผมบอกต่อเสียออสแล้ว สิบหกห้า
ผมไม่ได้อะไรเลยนี่ตะกาโอนเงินร้อยหนึ่งยังไม่ได้อยู่นี่
เทเลอร์เทเลอร์ เทเลอร์ผมอยู่ตรงนี้เอง
ฮะ
เดี๋ยวผมเอาไป
ตะค่าโอนตังมารวยปีรวยไม่มานะสิ ตะค่าโอนเงินออกจากโทรศัพท์ไม่ได้เลยนี่